สวัสดีครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองขอเสนอบรรยายสรุปกิจกรรมเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ทราบดังนี้ครับ วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมโพธิ์ทองศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองประชุมคณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอ่างทองสรุปผลการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม เจ็ด วัน ปีนี้จังหวัดอ่างทองเกิดอุบัติเหตุรวมจำนวน ยี่สิบหก ครั้งมีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบหก คน มีผู้เสียชีวิตจำนวน สาม ราย ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์และรถกระบะ ค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีการเกิดอุบัติเหตุลดลงร้อยละห้าวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วย นายแพทย์ภูลลาภฉันทวิจิตรวงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สี่ และคณะเดินทางมายังโรงพยาบาลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองในการควบคุมสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และรับฟังสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมถึงการดำเนินงานของจังหวัดอ่างทองโดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนายแพทย์ประภาสลิ้มสุทธิพรชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามจังหวัดอ่างทองและนายภราดรปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองให้การต้อนรับจากนั้นนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ทำพิธีเปิดอาคารผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดอ่างทองนายแพทย์ประภาสลี้สุทธิพรชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามจังหวัดอ่างทองได้รายงานว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดอ่างทองได้ดำเนินการค้นหาเชิงรุกพบผู้ป่วยจำนวน เจ็ดสิบสี่ รายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองจึงได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขมีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่การคัดกรองผู้ป่วยการเปิดคลินิกระบบทางเดินหายใจการเตรียมหอผู้ป่วยเพื่อรองรับการพบผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค พี ยู ไอ กรณีมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นและมีการแพร่ระบาดของโรคจนทำให้มีผู้ป่วยจำนวนมากจำเป็นต้องมีอาคารดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สำหรับรองรับผู้ป่วยไว้ดูแลรักษาแบบผู้ป่วยในและให้การดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอาการที่ไม่รุนแรงจังหวัดอ่างทองได้ใช้อาคารผู้ป่วยในโรงพยาบาลป่าโมกเป็นอาคารดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของจังหวัดอ่างทองเป็นอาคาร ห้า ชั้นจำนวน สี่สิบแปด เตียงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องรับรองชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดอ่างทองพลเอกฉลองชัยชัยคำรองเลขาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะเดินทางมายังจังหวัดอ่างทองเพื่อตรวจเยี่ยมการทำงานแบบบูรณาการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายศักดาบรรดาศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพันเอกณัฐพงศ์วานิกรรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทองนายปริญญาเขมชิตปลัดจังหวัดอ่างทองนายแพทย์ทวีโชคโรจนอารามกุลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองให้การต้อนรับและบรรยายสรุปสถานการณ์โควิด สิบเก้า และการทำงานแบบบูรณาการการป้องกันและแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า จากนั้นรองเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานจุดตรวจร่วมบริเวณป้อมตำรวจหมู่ที่สามตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองโดยมีพลตำรวจตรีธวัชชัยนาคฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองและเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ให้การต้อนรับพลเอกฉลองชัยชัยคำรองเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยกล่าวว่าภารกิจในการลงพื้นที่ครั้งนี้จะเน้นการตรวจของศูนย์ปฏิบัติการความมั่นคงดูแลจุดตรวจร่วมต่างๆการประสานงานบูรณาการระหว่างหน่วยงานในด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดเชื่อว่าจังหวัดอ่างทองสามารถควบคุมได้และมีการปฏิบัติที่เข้มข้นผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองมีการวางมาตรการควบคุมเป็นอย่างดีวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลาไทยศูนย์ตุ๊กตาชาววังตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีมอบลายผ้าผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีให้ผู้แทนส่วนราชการจังหวัดอ่างทองผู้แทนส่วนราชการอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอของจังหวัดอ่างทองและกลุ่มอาชีพทอผ้ารวมสิบเจ็ดชุดสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ประทานแบบลายมัดหมี่พระราชทานช่างทอผ้าชื่อว่าผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และสื่อความหมายถึงการส่งมอบความรักและความสุขให้แก่ชาวไทยทุกคนพร้อมประทานอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคสามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชวัดป่าโมกวรวิหารอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนางปิติมารักพานิชมณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองและหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนได้ร่วมพิธีบวงสรวงพิธีสวดพระพุทธมนต์และวางพานพุ่มถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันยุทธหัตถีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นวีรกษัตริย์นักรบที่ทรงพระปรีชาสามารถทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่กอบกู้เอกราชให้กับชาติไทยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยลำดับที่สิบแปดแห่งราชอาณาจักรศรีอยุธยาพระราชสมภพที่เมืองพิษณุโลกเมื่อปีเถาะพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด ทรงมีสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินราชวงศ์สุโขทัยองค์แรกที่ครองกรุงศรีอยุธยาเป็นพระบิดาและมีพระวิสุทธิกษัตรีผู้เป็นพระราชธิดาของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระสุริโยไทยวีรกษัตริย์ของไทยเป็นพระมารดาซึ่งวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะเมื่อวันจันทร์เดือนสองแรมสองค่ำจุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ อันตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคมพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เรียกกันว่าวันยุทธหัตถีหรือวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทางราชการได้กำหนดให้วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันรัฐพิธีที่ผ่านไปนั้นเป็นกิจกรรมเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองนำมาให้ได้ชมพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ